มีอุปทานความยึดถือในขันธ์หรือกายใจนี้ว่าเป็นตัวเราของเรา คือเป็นอุปทานขันธ์ อุปทานนี้ก็เป็นตัวกิเลสที่เกิดสืบมาจากตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก และก็สืบมาจากอวิชชาคือความไม่รู้ในสัจจะที่เป็นตัวความจริง เพราะฉะนั้นตัวกิเลสเนี้ยจึงเป็นตัวมารอีกตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตใจทำให้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมะได้เพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่อวิชชาคือความไม่รู้ในสัจจะที่เป็นตัวความจริง แล้วก็สืบมาจนถึงตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก แล้วก็ต่อด้วยอุปทานความยึดถือ เป็นราคะความติดใจยินดี เป็นโลภะความอยากได้ เป็นโทสะความโกรธแค้นขัดเคือง เป็นโมหะเป็นความหลงเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสทั้งสิ้น และก็เป็นตัวมารด้วยในขณะเดียวกัน ก็เลยเป็นเครื่องขัดขวางไม่ให้การปฏิบัติธรรมะในศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเกิดการปฏิบัติขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีความบริสุทธิ์จากกิเลส ไม่มีความบริสุทธิ์จากกองทุกข์ทั้งหลาย การที่จะปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญาก็เลยเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามีกิเลสมาคอยขัดขวาง ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติธรรม